ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นะคะ อีกชนิดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมกันมากนะคะ ในการที่จะไม่ว่าจะทำเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวัน หรือว่าเอาไว้ใส่ในตัวพวกอาหารจานหลักต่างๆนะคะ นั่นก็คือตัวไส้กรอกนั่นเองนะคะ ซึ่งไส้กรอกเนี่ยเราก็จะมักจะพบเห็นกันในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ตัวแรกๆเลยนะคะ ที่ได้รับความนิยมกันในบ้านเรานะคะ ซึ่งไส้กรอกเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นะคะ อย่างเช่นมาจากเนื้อหมูนะคะ เนื้อวัว เนื้อไก่ ไก่งวงนะคะ หรือว่าเนื้อแกะนำมาบดนะคะ ผสมกับเกลือ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ หลังจากนั้นก็บรรจุลงในไส้นะคะ แล้วก็ทำให้มันมีรูปร่างเป็นทรงกระบอกนะคะ เราสามารถแบ่งชนิดของไส้กรอกได้ออกเป็นหลายๆชนิดนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ตัวแรกนะคะ เราก็จะเรียกว่าไส้กรอกสุกนะคะ ซึ่งไส้กรอกสุกเนี่ยเป็นไส้กรอกที่ทำจากตัวเนื้อสัตว์นะคะ เป็นไส้กรอกที่สุกพร้อมรับประทานได้ทันทีนะคะ อาจจะผ่านกระบวนการรมควันนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ หรืออาจจะไม่ไม่ผ่านการรมควันก็ได้นะคะ ไส้กรอกชนิดนี้ได้ได้แก่พวก แฟรงก์เฟอร์เตอร์นะคะ หรือว่าเน็กเวิร์ดเน็กเวิร์ดนะคะโบโลน่านะคะ เวียนนา ไส้กรอกตับนะคะ หรือว่าไส้กรอกเลือดนะคะ ไส้กรอกเลือดอาจจะไม่ค่อยพบเห็นในบ้านเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่ในต่างประเทศเนี่ยจะนิยมรับประทานตัวไส้กรอกเลือดนะคะ ในการประกอบอาหารเช้านะคะ หรือว่าการทำเมนูต่างๆกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวแฟรงก์เฟอร์เตอร์นะคะ เราก็จะพบเห็นกันได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็คือจะเป็นไส้กรอกที่นำส่วนผสมของเนื้อหมูนะคะ นำไปบดให้ละเอียดนะคะ ซึ่งการทำตัวไส้กรอกเนี่ยก็ต้องอาศัยหลักการนะคะ เขาเรียกว่าเป็น emulsion นะคะ ก็คือต้องทำให้ตัวโปรตีนหรือว่าพวกไขมันต่างๆเนี้ยมันจับตัวเป็นก้อน แล้วก็มีความนุ่ม มีความเหนียวนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่าเราสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาเนื้อหมูบดอย่างเดียวเนี่ยมาผสมกัน แล้วก็มาอัดเป็นก้อน มันก็เหมือนเราเอาเนื้อหมูไปทำแกงจืดนะคะ ก็คือแค่ผสมผสมกันแล้วไปผ่านความร้อน มันก็จะเกิดความร่วนนะคะ แต่ถ้าเรามีการใส่ส่วนผสมอย่างอื่นที่มันเป็นพวกไขมันนะคะ หรือพวกเครื่องปรุงอย่างเช่นพวกเกลือต่างๆนะคะ ใส่ลงไปเนี้ยแล้วก็นำไปผ่านกระบวนการนวดหรือว่าบดนะคะ ที่ต้องผ่านความเย็น มันก็จะทำให้ตัวเนื้อเนี้ยเกาะเป็นก้อนเป็นเนื้อเดียวกันได้มากขึ้นนะคะ ก็คือเป็นเทคนิคนะคะในการที่จะทำตัวพวก ไส้กรอกให้ได้ลักษณะที่ดีนะคะ ก็คือเป็นพวกกลุ่มของ emulsion นะคะ ตัวไส้กรอกสุกนะคะก็จะทำมาจากพวกเนื้อสดนะคะอย่างเช่นเนื้อหมูแล้วก็ผสมเครื่องปรุงต่างๆบรรจุไส้นะคะก่อนรับประทานก็คือจะต้องนำมาทำให้สุกก่อนนะคะไส้กรอกหมูสดเนี่ยผลิตจากเนื้อหมูนะคะที่ผ่านการเอากระดูกออกนะคะแล้วก็มีไขมันไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถเติมน้ำแข็งนะคะหรือว่าน้ำเนี่ยได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเติมน้ำแข็งลงไปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการจับตัวเป็นก้อนนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำนะคะในการผลิตตัวไส้กรอกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของตัวไส้กรอกสุกนะคะถัดไปจะเป็นกลุ่มของไส้กรอกแห้งนะคะไส้กรอกกึ่งแห้งนะคะก็จะเป็นไส้กรอกที่มีการหมักนะคะให้เกิดกรดแลคติกนะคะโดยใช้ตัว แบคทีเรียนะคะ โดยใช้เชื้อแบคทีเรียตามธรรมชาตินะคะหรือว่าเชื้อบริสุทธิ์ที่เติมลงไปจะทำให้ตัวไส้กรอกนั้นเนี่ยมันมีรสเปรี้ยวนะคะแล้วก็มีกลิ่นหมักนะคะมีความชื้นน้อยกว่าตัวไส้กรอกสดนะคะแต่ว่ามีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะนุ่มกว่าตัวไส้กรอกสุกนะคะไส้กรอกกึ่งแห้งเนี่ยก็จะมีหลายชนิดนะคะที่ผ่านกระบวนการรมควันตัวอย่างของตัวไส้กรอกกึ่งแห้งนะคะก็อย่างเช่นทูริงเจอร์นะคะหรือว่าพวกกลุ่มของตัวซัมเมอร์นะคะซึ่งการใช้ประโยชน์จากตัวไส้กรอกแห้งนะคะไส้กรอกกึ่งแห้งเนี่ยก็คือจะต้องนำไปผ่านความร้อนนะคะนำไปทำให้สุกก่อนนะคะซึ่งไส้กรอกตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับของบ้านเราก็คงจะเป็นกลุ่มของไส้กรอกอีสานนะคะก็คือหมักให้มันเกิดรสเปรี้ยวก่อนนะคะแล้วก็เวลาจะเอาไปรับประทานเนี้ยก็คือจะต้องเอาไปผ่านความร้อนนะคะอาจจะเอาไปย่างหรือเอาไปทอดนะคะให้สุกก่อนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของไส้กรอกกึ่งแห้งนะคะ ถัดไปนะคะก็คือไส้กรอกแห้งนะคะไส้กรอกแห้งก็เป็นไส้กรอกที่ ผ่านกระบวนการทำแห้งนะคะให้มีความชื้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะผ่านการรมควันนะคะ หรือไม่ได้ผ่านการรมควันก็ได้แต่ว่าเอาไปผ่านกระบวนการอบนะคะเพื่อให้มันมีความแห้งนะคะจะมีเนื้อที่แน่นนะคะแห้งก็สามารถของแห้งนะคะก็จะสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานที่อุณหภูมิห้องนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นของฝรั่งหรือว่าเป็นของตะวันตกเนี่ยก็อย่างเช่นตัวซาลิมี่นะคะหรือว่าตัวเปปโปรินี่นะคะตัวนี้ก็อย่างเช่นที่เราพบเห็นกันในหน้าพิซซ่าต่างๆนะคะที่เขาจะเอามา สไลด์เป็นแผ่นบางๆแล้วก็วางตามหน้าพิซซ่านะคะหรืออาจจะหั่นสไลด์แล้วก็ทานเป็นตัวพวก appetizer นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มของอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะไปรับประทานอาหารจานหลักนะคะซึ่งถ้าเทียบกับของบ้านเราเนี่ยก็คงจะจัดอยู่ในกลุ่มของประเภทเช่นกุนเชียงนะคะกุนเชียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงหมูกุนเชียงไก่กุนเชียงปลานะคะก็จะลักษณะเนื้อสัมผัสก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะก็คือในกลุ่มของพวกกุนเชียงนะคะ ตัวถัดไปนะคะเราจะเรียกว่า bulk sausage นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะคล้ายกับตัวไส้กรอกนะคะ แต่ต่างกันที่ว่าเราไม่ได้บรรจุลงไปในไส้นะคะ ตัวนี้อย่างเช่นเวลาเราไปรับประทานเบอร์เกอร์นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีตัวหมูบดนะคะ แล้วก็มีการปรุงรส แล้วก็เอาไปขึ้นรูปให้เป็นลักษณะเป็น เป็นแผ่นกลมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะรับประทานคู่กับตัวขนมปังนะคะ ก็คือตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ หรือพวก meatloaf นะคะ คือเนื้อบดแล้วก็ปรุงรสต่างๆ นำไปบรรจุในพิมพ์นะคะ แล้วก็เอาไปผ่านความร้อนให้สุกนะคะ ก็จะได้ลักษณะของเนื้อนะคะ ที่เป็นแท่งเป็นก้อนนะคะ ซึ่งกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อลักษณะคล้ายๆไส้กรอกเนี่ย หรือว่า bulk sausage เนี่ย ก็คือจะไม่เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จะยังคงเป็น ลักษณะของหมูบดที่มีการปรุงรสอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีความคล้ายไส้กรอกแต่ไม่ได้บรรจุอยู่ในไส้นะคะ ก็จะได้แก่ตัวพวก meatloaf นะคะ หรือว่าตัวเนื้อหรือหมูที่เอาไปทำตัวเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์นะคะจากสัตว์นะคะที่เรานิยมนำมาใช้ในการประกอบอาหารเช้ากันนะคะ ถัดไปเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเคยสงสัยว่าเอ๊ะนอกจากผลิตภัณฑ์ที่มันได้จากสัตว์พวกไข่ไก่พวก ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยมันก็ยังมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นพวกกลุ่มของธัญชาตินะคะธัญชาติหรือธัญพืชนะคะที่เขานิยมนำมาใช้ในการประกอบอาหารเช้าเนี่ยก็จะมีค่อนข้างมากนะคะอย่างเช่นพวกซีเรียลนะคะหรือว่าพวกข้าวโอ๊ตต่างๆรวมไปถึงพวกกลุ่มของขนมปังนะคะก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักแล้วก็มาดูว่าวัตถุดิบที่มันทำมาจากธัญชาตินะคะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งธัญชาตินะคะที่เราพบเห็นกันใน การทำอาหารเช้าเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเมล็ดธัญพืชนะคะที่ใช้รับประทานเป็นอาหารเช้าหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธัญญาหารก็ได้นะคะซึ่งธัญญาหารเนี่ยหรือธัญชาตินะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะตามลักษณะของการใช้งานตัวแรกนะคะเราจะเรียกว่า ธัญชาติอาหารเช้านะคะที่เราพร้อมรับประทานก็คือเราสามารถรับประทานได้ทันทีโดยไม่ต้องไปผ่านความร้อนนะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปนะคะด้วยเครื่อง extruder นะคะตัวนี้ก็คือเป็นการทำให้ธัญชาติมีความกรอบนะคะแล้วก็แห้งสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานนะคะมีลักษณะ กรอบมีความพองตัวนะคะ ถ้าเราเห็นตามซูเปอร์เนี่ยก็คือจะเป็นธัญชาติที่มันจะบรรจุตามกล่องต่างๆนะคะแล้วก็ จะมีรสชาติต่างๆแล้วแต่ว่าจะเอาไปเคลือบเป็นรสอะไรอย่างเช่นรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตนะคะหรืออาจจะเป็นรสธรรมชาตินะคะ ซึ่งรูปร่างลักษณะเนี่ยก็จะมีความหลากหลายกันออกไปนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตหลักๆเลยก็คือพวกแป้งนะคะ หรือว่าเมล็ดธัญชาติอย่างเช่นพวกข้าวโพดนะคะ ข้าวสาลี ข้าวกล้องนะคะ หรืออาจจะมีส่วนผสมของรสชาติต่างๆ อย่างรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ผลไม้แห้งต่างๆนะคะ ก็จะนิยมรับประทานเป็นอาหารเช้า วิธีการรับประทานเนี่ยที่เร็วแล้วก็สะดวกที่สุดก็คือเทนมใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ส่วนผสมอื่นๆ เพื่อให้มีสารอาหารเนี่ยครบถ้วนด้วยนะคะ อาจจะผสมกับนมน้ำร้อนหรือพวกกลุ่มของน้ำเต้าหู้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของธัญชาติที่เราสามารถรับประทานได้ทันทีเลย ก็คือเพียงแค่อาจจะเทนมใส่แล้วก็สามารถรับประทานได้ทันทีนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราอาจจะพบเห็นกันนะคะ มีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นั่นก็คือตัวธัญชาติที่จะต้องนำไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะได้รับความนิยมกันมากขึ้นในบ้านเรานะคะ ก็คือ พวกกลุ่มของธัญชาติที่อาจจะเอาไปผ่านการอบแห้งนะคะ แต่ยังไม่ยังไม่สุก เราไม่สามารถที่จะรับประทานแบบดิบๆได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคท้องอืดได้นะคะ ซึ่งตัวอย่างของธัญชาติที่ต้องผ่านความร้อนก่อนเนี่ย ก็ได้แก่กราโนล่านะคะ กราโนล่าหรือจะเป็นพวกซีเรียลนะคะ หรือ Instant Omelette นะคะ หรือว่าเป็นพวกกลุ่มของเฟียน่านะคะ ตัวนี้ก็จะเวลารับประทานเนี่ยก็ต้องไปผ่านความร้อน อย่างเช่นพวกกลุ่มของข้าวโอ๊ตนะคะ ก็จะต้องนำไปต้มกับนมก่อนนะคะ นำไปต้มกับนมให้มันมีความสุกก่อนนะคะ อาจจะ ใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปได้ พวกผลไม้แห้งก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะใส่ผลไม้สดลงไปนะคะ ก่อนที่จะเสิร์ฟก็จะสามารถรับประทานได้ทั้งแบบร้อนนะคะ แล้วก็สามารถรับประทานได้ทั้งแบบเย็นนะคะ ตัวนี้ภาพด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นภาพของตัว ข้าวโอ๊ตแบบต่างๆนะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะอย่างเช่นกราโนล่านะคะ ก็จะมีบริษัทที่ผลิตออกมาเพื่อพร้อมที่จะรับประทานได้เลย ก็คือเขาจะไปผ่านกระบวนการอบก่อนนะคะ คืออบให้มันสุก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราแค่เพียงเติมนมลงไป แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้ตัวกราโนล่าเนี่ยมันสามารถดูดซับน้ำนมนะคะ แล้วก็ มีความพองตัวขึ้น เราก็จะสามารถรับประทานได้นะคะ แต่ถ้าเป็นกราโนล่าชนิดที่ยังไม่อบนะคะ เราไม่สามารถรับประทานแบบใส่นมลงไป แล้วก็สามารถรับประทานได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดท้องอืดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของ ธัญชาตินะคะ ที่มีทั้งหมดสองชนิดนะคะ ก็คือในกลุ่มของธัญชาติที่เราสามารถรับประทานได้ทันทีนะคะ แล้วก็ธัญชาติที่เราควรจะต้องเอาไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ นั่นก็คือกลุ่มของพวก cereal product ต่างๆนะคะ พวกกลุ่มข้าวโอ๊ต พวกกลุ่ม cereal bar ต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการประกอบอาหารเช้านั่นเองค่ะ